เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ผมมาเล่นเบสบอลครับ พูดเสียงดังๆหน่อยไมค์ไม่มี กูเลือก skill มาผิดหรือเปล่า ผมน่าจะเลือก skill มาผิดนะ เออ แต่เอางี้แหละ นั่นแหละ มันต้องงี้สิแวบ easy bro โคตรตึงอะ อะไรวะ หลงตัวเองเฉย อ่ะ อีกรอบหนึ่ง โกงมากที่ใช้เป็น skill เนี่ย เฮ้ย นาย ตั้งใจเล่นหน่อยนาย ตีมาเลยนาย โอ้ดีนะไม่ใช่ Rapture เรียบร้อยครับ โคตรง่ายเลย เอาอีกรอบเหรอ ได้ เฮ้ย กดอยู่นะ โอเค มาอัดคลิปเล่นๆ แต่แป๊บเดียวหนึ่งนาทีละ ถ้ามันไวจังวะ นี่คือชมหน้าของเพื่อนที่อึ้งมากครับ ชมหน้านายเนี่ยหล่อมากเลยนะเพื่อน ไม่มีอะไรจะพูด เงียบ ซูมออกแบบดิจิตอล ไม่เอา Rapture โอเค เฮ้ย ตั้งตัวได้แล้วเหรอ งั้นบวกเลยนะ อ้าว อ้าว เอ้า เอ้า อะไรวะ มาแล้ว อันนี้ตั้งตัวไม่ได้หรอก ฮ่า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  แกน่ะ โง่กันไปแล้ว ดูดูดูมันสายหน้า โอ้ โคตรน่าสงสารน่ะ อันแน่ สงสัยช้าไป ไม่ตายเหรอ อ่ะ เรียบร้อย ตายแล้ว เอาอีกครั้งใช่ไหม ได้เลยเพื่อน ได้อยู่แล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะ เพื่อนหาย เดี๋ยว มึง มึงหายไปไหน เพื่อน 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 มึงหายไปไหน เออเพื่อนหาย เบอร์ ออกสิครับรออะไร ตอนนี้มามีคนมาเข้ากับเรานะ โอ้โหชิบหายละ ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายอ่ะเรียบร้อยครับ ไม่ทันแล้วครับ ไม่ได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียว แต่ไปตอนเล่นเลยละกัน มาแล้วทุกคน เฮ้ยเพื่อน ไม่ ไอ้ ไม่เอา จะมาเอาเงิน ไม่ เอฟ เค เพื่อนได้โปรด อย่า เออ นั่นแหละ เอาเฮ้ยเชี่ย มันบีฟีด เรียบร้อย แต่ เออ เหลือจะเชื่อ อุ้ยใช่ใบหู ใบอือหือ ไอสัตว์ โอ้ แม่งใบผม ใบ ช่างมันเถอะ ฮะ มันแต่งตัวเป็นกุ๊กไก่เหรอ skill เยอะจริงๆนะมึง เอาอีกรอบมา เอ้ย เอาอีกรอบว่ะ อย่างนี้ต้องเตรียม ฟอร์ชิล ฉันจะเล่นระยะไกลกับนาย แต่ถ้านายเข้ามาใกล้แล้วก็นายตายแน่ๆเพื่อน ฉันเตือนนายแล้วนะ ดูมันดิ ไอ้เหี้ยมันออกอีกแล้ว ไอ้สัส ทุกคนผมเจอคนจีนห้าสิบกว่าวิน ชิบหายแล้ว ช่วยด้วย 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 บาย เข้ามาผิดคนแล้ว ไม่เอา กูจะออกไป เตรียมตัว ไม่ เอ เอฟ เค no เอ เอฟ เค no เอ เอฟ เค โอเค no เอ เอฟ เค อย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้แหละ หลักๆเข้ามานี่เพื่อฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินเท่านั้น ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินจริงๆ เอ้ย ได้อยู่นะคนนี้ ไฮจัมป์ โอ้ โอ้ย เอ้ย เอาอันนี้ คู่เกือบไม่ทัน เอ้าเฮ้ยพลาด ไอ้สัตว์ เฮ้ยอันนี้อันนี้โอ้โหเกือบเกือบ มา ตั้งใจแล้ว อ้าว กดช้าเกิน มาอีกครั้งเถอะ กูเสียใจ กูเสียใจมาก กูเสียใจมาก เพื่อน โอเคยังอยู่ยังอยู่ เนี่ยคนจีนเฮ้ย ห้าสิบวิน ดาบก็เติม เพื่อนอ่อนให้กูหน่อยก็ดีนะเพื่อนเบคอนก็จริงนะแต่โหดโคตรโหดเลย โอเคมาละ อ๋อ ไอ้เหี้ยกูโดนหลอกอีกแล้วไอ้เหี้ยคนจีนกวน คนจีนคนจีนแม่งเกรียน กูโดนเกรียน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  กูโดนเกรียน ไอ้เหี้ยโดน skill ตัวเองเล่นงาน มาดิครับกูมีโล่ฮะฟู โอ้ยเชี่ยคนตีนเหลี่ยม คนตีน อะไรคือคนตีน อีกรอบอีกรอบ รอบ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  นั่นแหละเพื่อน สวาปใช่ไหมได้ เจอกันแน่ กนจีนกนจีน แกเจอฉันแน่กนจีน แล้วเธอก็แพ้เหมือนเดิมใช่ดิ เอ้ยคนจีนเกรียนกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนเฮียกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน เอาดีๆเอาดีๆ อุ้ย น่าจะต่อได้อีกสักนาทีหนึ่ง นี่เกรียนกลับ โอ้ยที่ไม่ใช้บูอ้ามันใช้ดึง คุยเงินเวียงไม่มีสัตว์ เดี๋ยวเจอ skill กวนซิน นะมามา กูจะลากบอลไปหามึง เอ้า ผมแพ้ ถึงเวลาของนายแล้วล่ะฟอสชิล ฮะ ฮะ What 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 ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึง อันแน่ อ่ะรู้นะ รู้นะ ไอ้เหี้ยกดผิด พอพอพอกูแพ้คนจีน